เมื่อวันที่ 13 สิงหาคม 2565 ที่สนามโรงเรียนวัดดงกลาง อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร พันตำรวจเอกกฤษดา ภัทรประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตร เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลางสัมพันธ์ ดงกลางเกมส์ ประจำปีงบประมาณ 2565 โดยมีนายพีรพจน์ศรีสกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงกลาง กล่าววัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาดงกลางเกมส์ ซึ่งกีฬามีความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในด้านการส่งเสริมสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรง และจิตใจที่แจ่มใส นับเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งประการหนึ่ง ที่เอื้ออำนวยให้ประชาชนสามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาตินำไปสู่การมีส่วนร่วมในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้การพัฒนาคนในชาติให้มีความสามัคคี มีระเบียบวินัย รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเอง และประเทศชาติ ต้องอาศัยการกีฬาเป็นสื่อสำคัญ การกีฬาจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องได้รับการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีส่วนร่วม โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่ในการส่งเสริมงานด้านการกีฬาและนันทนาการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยการเล่นกีฬาออกกำลังกาย ซึ่งเป็นการเสริมสร้างสุขภาพและพลานามัยให้สมบูรณ์แข็งแรง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ไม่ไปมั่วสุมกับอบายมุขและยาเสพติด ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีของประชาชนในพื้นที่ เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาคนและสังคมที่มีคุณภาพ สำหรับการแข่งขันกีฬาดังกล่าวจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 13-14 สิงหาคม 2565 มีผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ประกอบด้วยเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปในเขตตำบลดงกลางจำนวน 9 หมู่บ้าน มีการแข่งขันกีฬาสากลจำนวน 6 ประเภทกีฬา ประกอบไปด้วยฟุตบอล 7 คน ตะกร้อชาย วอลเลย์บอลหญิง เปตองชาย เปตองหญิง และเปตอง VIP และกีฬาพื้นบ้านจำนวน 3 ประเภท ประกอบด้วยชักเขย่อชายและหญิง 10 คน วิ่งกระสอบ ตีกอล์ฟ ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน